สวัสดีครับ วันนี้มีเหรียญมานำเสนอนะครับ เป็นเหรียญสิบสองสี ปีสามสองนะครับ ถ้าใครมีแบบนี้นะครับ ผมรับซื้ออยู่นะครับ เหรียญละห้าร้อยบาทครับผม สภาพสวยๆนะครับ ทุกคนสามารถเจอพบเจอได้นะครับ ในการใช้เหรียญของเรา หรือว่าได้จากการทอนจากแม่ค้าพ่อค้านะครับชอบกดติดตามผมได้นะครับ ผมจะนำคลิปดีๆ มาแบ่งปันความรู้นะครับ